สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะคะ มาถึงคลิปที่สามแล้วนะคะ ประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เรามาล่าฝันกันต่อจากคนฝันแม่นค่ะ ขอบคุณเจ้าของความฝันทุกท่านที่เล่าลงสื่อโซเชียลไว้นะคะ แอดนำมาทั้งจาก YouTube และ Facebook ค่ะ หากใครต้องการฟังต้นฉบับ รับชมได้จากทางช่องทางที่แอดบอกได้เลยนะคะ ไปดูฝันแรกกันค่ะ ฝันที่หนึ่งของคลิปนี้ค่ะ เริ่มจากน้องปลาม คนฝันแม่นของช่องเขยอีสานใต้นะคะ งวดที่แล้วเลขฝันของน้องหลุดไปค่ะ หลุดหลายคนเพราะว่าดันไปออกเลขเบิ้ลน่ะนะคะ มางวดนี้น้องปลามฝันว่าได้ยินเสียงขบวนแห่ค่ะ น้องก็เลยออกไปดู เป็นขบวนแห่แบบโบราณเลยนะคะ ในขบวนเนี่ยมีผู้หญิงใส่ชุดไทย สบายเนี่ยยาวลากพื้นเลยค่ะ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็หันมามองที่น้อง แล้วบอกว่า อย่าดู เป็นเด็กเป็นเล็ก ให้กลับเข้าไปข้างใน น้องก็กลับเข้าไปในบ้านค่ะ เพราะว่ากลัวนะคะ แต่อยู่ในบ้านเสียงขบวนแห่ก็ยังดังอยู่ตลอดเวลา คราวนี้น้องแอบดูอยู่ในบ้านค่ะ มองเห็นขบวนแห่เนี่ยวนไปวนมานะคะ แล้วเห็นตัวผู้หญิงที่เดินในขบวนเนี่ยก็มีลักษณะแปลกๆ น้องก็เลยมองดูที่สบายที่ยาวลากพื้น เห็นเป็นตัวเลขนะคะ ช่วงบนของสบายเนี่ยเห็นเลขหกเจ็ดห้า ช่วงล่างตรงปลายสบายเห็นเลขหนึ่งสองเก้าค่ะ จากนั้นผู้หญิงคนเดิมก็หันหน้ามามองน้องอีก แล้วก็ดุน้องค่ะ บอกว่าไม่ให้ดู คราวนี้น้องกลัวจริงๆแล้วนะคะ ก็เลยรีบกลับไปนอนคุมโปงค่ะ เขาดุและน่ากลัวมากน้องบอกนะคะ ตื่นมายังถามแม่เลยว่าเมื่อคืนเนี่ยมีขบวนแห่อะไรหรือเปล่า แต่แม่บอกไม่มีนะคะ ก็คือเป็นความฝันนั่นเอง ใครชอบเลขไหนก็ลองเอาไปแตกเล่นดูนะคะ อย่าลืมกลับหัวกลับหางเลขหกเลขเก้าด้วยนะคะ ฝันที่สองค่ะ ชื่อพ่อเยี่ยมนะคะ ช่องเบาหน่อง ฝันตอนไปนอนเฝ้านาค่ะ ฝันว่าได้ยินเสียงคนคุยกันนะคะ สองคน คนแรกเนี่ยบอกว่าอยากกินต้มไก่ อีกคนก็เลยพูดว่า อยากกินก็ไปบอกคนที่เขานอนอยู่นั่นไง จากนั้นเขาก็เดินมานะคะ ตบที่แขนของผู้ฝัน แล้วพูดว่า สองเจ็ดเก้า พูดแค่นั้นเลยค่ะ ผู้ฝันสะดุ้งตื่นนะคะ มองดูรอบๆก็ไม่มีใครค่ะ ตัวผู้ฝันก็เลยพูดว่าถ้าถูกเลขที่บอกจะต้มไก่ให้กินนะคะ ฝันที่สามค่ะ เจ๊แดงช่องเบิกทรัพย์ ปกติได้เลขมาจากการกระซิบบอกของผีนะคะ ไม่ใช่ฝัน เมื่องวดที่แล้วเนี่ยก็มีเสียงกระซิบบอก แปดหกเจ็ด กลับหัวเลขหกเป็นเลขเก้า ได้โต๊ดอยู่นะคะ มางวดนี้ผียังไม่มากระซิบค่ะ แต่ว่างวดนี้เจ๊แดงแกฝันแล้ว ฝันว่าไปหาร่างทรงนะคะ ในฝันพอองค์ลงประทับร่าง ร่างทรงก็ร้องบอกเลขเลยนะคะ บอกหนึ่งสี่เก้า เจ๊แดงบอกฝันสั้นๆแค่นั้นละค่ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกลับหัวเลขเก้ากันด้วยนะคะ และเจ๊แดงยังมีสูตรนะคะ เลขสูตรที่เขาบอกว่าเข้ามาตลอดเลยนะคะ เป็นสูตรเลขล่าง ใครสนใจก็ลองจดเอาไว้นะคะ ไปตามหาลอตเตอรี่กันดูค่ะ สูตรให้มาแค่สองหางก็คือ ศูนย์ห้า กับ ศูนย์หก แค่นั้นค่ะ เลือกเอาตามชอบนะคะ ฝันที่สี่ค่ะ ฝันของน้องจุ๊บจิ๊บช่องเขยอีสานใต้ค่ะ ฝันว่าพี่ชายออกรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ ในฝันก็ไปขอเขาขับนะคะ ประเดิมเลย ขับไม่ทันไรก็ไปชนเข้ากับรถกระบะ ผู้ฝันในแขนหักเลยนะคะ ในฝันเขาก็บอกว่าให้เรียกประกันมา ผู้ฝันก็มองเห็นเลขทะเบียนรถกระบะนะคะ ในฝันคือ ห้าสี่เจ็ดสาม ส่วนรถมอเตอร์ไซค์พี่นั้น ข้างหน้ารถเนี่ยพังหมดเลยค่ะ เห็นทะเบียนรถคือ สองศูนย์เจ็ด ค่ะ ในฝันเป็นรถใหม่ป้ายแดงด้วยนะคะ อายุผู้ฝัน สิบแปด ปีค่ะ ฝันที่ห้านะคะ ฝันของแม่คิดคนฝันแม่นจากช่องเขยอีสานใต้เช่นกันค่ะ งวดนี้แม่คิดฝันว่าเขาให้ไปเลี้ยงเด็กนะคะ เขาบอกว่ามีงานให้ไปเลี้ยงเด็ก ตอนแรกก็จะไปหลายคน แต่พอเขาบอกว่าเป็นเด็กเขมรนะ เพื่อนๆที่จะไปด้วยกันตอนแรกเนี่ย ไม่มีใครไปเลยนะคะ ผู้ฝันก็ไปคนเดียว เพราะว่าสงสารเด็ก พอให้ข้าวปลาอาหารเด็กกินเสร็จ คนที่เขาพามาเขาก็เอาเหรียญรอห้าให้ค่ะ เป็นเหรียญกลมๆ เหรียญรัชกาลที่ห้า ในเหรียญนะคะ มีตัวเลขด้วย เลขศูนย์เจ็ดห้าค่ะ แล้วเด็กๆก็บอกว่าไม่มีอะไรจะตอบแทนให้ ก็เลยเขียนเลขมาให้ค่ะ เป็นเลขหนึ่งศูนย์สี่นะคะ แม่คิดเป็นคนฝันแม่นนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมเอาตัวเลขไปตัดเล่นกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฝันในกลุ่ม Facebook กันบ้างนะคะ แอดพยายามเลือกฝันที่เกี่ยวข้องกับรถหรือกับบ้านนะนะคะ เป็นฝันที่หกนี้เลยนะคะ ผู้ชายค่ะ ฝันว่าบ้านไฟไหม้ บ้านเลขที่ของเขาคือ แปดสิบสี่ทับเจ็ด นะคะ ในฝันเนี่ยไฟไหม้ลามไปหมดเลย ดับไม่ทัน แล้วเลขที่บ้านเนี่ยก็ไปคล้ายกับอีกบ้านหลังนึงนะคะ ฝันว่าไฟไหม้เหมือนกัน แต่บ้านหลังนี้ดับได้ทันนะคะ บ้านเลขที่คือ สองเจ็ดสี่ทับสี่ ค่ะ มีเลขเจ็ดสี่เหมือนกันนะคะ แต่เลขฝันจากกลุ่ม Facebook กันนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะไปเพื่อนบ้านกันด้วย เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดูนะคะ ฝันที่เจ็ดนะคะ กลุ่ม Facebook เช่นกัน เป็นผู้หญิงเล่าฝันว่า ตอนวันเสาร์เนี่ยฝันว่ารถมอเตอร์ไซค์หายนะคะ พอมาวันอาทิตย์ก็ฝันว่ารถคันเดิมนี่แหละค่ะ มีควันขึ้นตรงที่เปิดกุญแจ เป็นรถ พี ซี เอ็กซ์ ค่ะ ทะเบียนรถก็คือ แปดหนึ่งเจ็ดสี่ นะคะ ฝันที่แปดค่ะ จากกลุ่มเลขฝันใน Facebook เช่นกัน ผู้หญิงฝันนะคะ บอกว่าฝันไฟไหม้รถแต่ดับได้ทัน ในฝันเนี่ยร้องไห้หนักมาก ทะเบียนรถก็คือ หกหกสองเจ็ด ฝันที่เก้าค่ะ ฝันจากเพื่อนในกลุ่ม Facebook เป็นผู้ชายฝัน เล่าฝันว่าขับรถแล้วชนค่ะ ทะเบียนรถเนี่ยหักครึ่งเลยนะคะ มองเห็นแค่เลขสองตัวก็คือ เจ็ดสอง เลขทะเบียนเต็มๆทั้งหมดคือ แปดเจ็ดสองศูนย์ ค่ะ ฝันที่สิบนะคะ จากกลุ่ม Facebook เป็นผู้ชายฝัน ฝันว่าไฟไหม้บ้านญาติ บ้านเลขที่ สิบห้า หมู่สาม ในฝันมีคนเสียชีวิตด้วยหนึ่งคนนะคะ คนที่เสียนั้นอายุ สี่สิบเจ็ด ปีค่ะ และทั้งหมดที่เล่ามานี่คือความฝันนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ